เพื่อนๆ วันนี้เจกพามาย้อนอดีตครับ พามาที่สะพานพุทธครับ พามาเดินเล่น มาดูวิวนะครับ สวยครับ ที่ตรงนี้ครับเมื่อปีสี่สี่ครับ ก่อนจะไปทหารน่ะ เจกมาโดดน้ำอยู่เนี่ย เนี่ยสะพานพุทธเนี่ย โดดน้ำเล่นกันน่ะ วิวสวยนะครับ เดี๋ยวจะว่าเจกโม้นะ คือเนี่ยขึ้นมามันไม่สูงเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็มาโดดเล่นกันแต่ก่อนมันจะมีพวกเรือเรือเรือโยงอ่ะเรือขนทรายเรืออะไรอ่ะ ก็โดดลงไปแล้วก็ว่ายน้ำไปเกาะเรือโยงกันเล่นเล่นน้ำ แล้วก็เนี่ย ใต้ล่างเนี้ยมันจะมีหินตรงศาลเจ้าพ่อพระเพลิงอ่ะเป็นทางขึ้น ตรงนี้คือศาลเจ้าพ่อพระเพลิงนะ นี่คือตรงที่เจกอยู่อันนั้นคือเอเชียทีกอ่ะ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็น วัดบุคโลครับเพื่อน มาเดินย้อนอดีตนะว่าเคยมาโดดน้ำที่เนี่ยนะ ตรงนี้เลยเสาเนี้ย ถามว่าทำไมต้องโดดที่เสา ทำไมต้องโดดตรงเสานี้ เพราะว่าถ้าโดดลงไปเสาเนี้ยมันจะมีระยะว่ายใกล้ครับเพื่อนๆ พอเราโดดลงไปใช่ป่ะเราก็จะว่ายไปเกาะนู้นนะครับเพื่อนๆเห็นตรงนู้นไหม นู้นอ่ะ เห็นไหมครับ มันจะมีบันไดเหล็กขึ้นไปนะตรงนั้นน่ะนะครับ น่าคือจุดเล่นน้ำนะครับคือจุดเล่นน้ำแต่ไม่ได้ชวนชวนนะไม่ชวนนะ ไม่ชวนนะเดี๋ยวจะเดือดร้อนกันนะเพื่อนเดี๋ยวนี้เขาให้เล่นเปล่าไม่รู้นะไม่เห็นมีใครเล่นนะ สมัยก่อนโอ้มันนานแล้วยี่สิบกว่าปีแล้ว นะครับ ประมาณปีสี่สี่อ่ะสี่สี่สี่สามนะเจกมาโดดโดดจริง โดดเล่นน้ำกันเนี่ยโดด สนุกดี นะครับ ก็เนี่ย วิวเนี้ยมันสวยเพื่อน อยากพาเพื่อนมาดูไม่ได้มีอะไรครับ พามาเที่ยวกันวันว่างๆนะครับ เจกก็ไม่ได้พาไปไหนมาสองสามวันแล้วนะเพราะว่ายัง ไปแล้วเขาไม่ให้ถ่ายอ่ะ นะครับเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไอ้นี่ไหมไอ้ชิงช้าสวรรค์น่ะ ตรงชิงช้าสวรรค์น่ะเป็นเอเชียทีคนะครับเพื่อน เป็นเอเชียทีค นะครับ พื้นมันไม่เรียบเลย สวัสดีครับเพื่อนๆผมว่าผมเจ็ดเก้าศูนย์ครับผมพามาเที่ยวครับตรงนี้ครับที่เราโดดน้ำกัน เคยไหมครับเพื่อนเคยไหมครับ เคยเหมือนผมไหมครับ พ่อผมมาเคยครับ แต่ไม่ใช่สะพานนี้นะรู้สึกจะอีกสะพานหนึ่งไม่ใช่สะพานเนี่ย ของผมเนี่ยผมโดดสะพานนี้นะ ตอนเป็นวัยรุ่น ไปครับเพื่อนไปดูวิวกัน จริงๆอ่ะมันจะต้องมันจะต้องมีคนตกปลานะครับ วันนี้หายไปไหนเลยไม่รู้วันนี้มันฝนตกไง พอฝนตกแดดมันไม่มีมันอย่างเงี้ยมันวิวมัน เนี่ยเอามองจากตรงเนี้ยไม่ต้องบอกอ่ะ ว่าที่ไหนอ่ะ มันเหมือนเมืองนอกมากนะเพื่อนเหมือนเมืองนอกเลยวิวเงี้ย เย็นๆพากันมาเดินเล่นนะครับเอารถไปจอดตรงศาลเจ้าพ่อพระเพลิงนี่ก็ได้ถ้ามาจากฝั่งธนนะ มาจากฝั่งธนน่ะเอารถไปจอดตรงศาลเจ้าพ่อพระเพลิงอ่ะ แล้วก็เดินขึ้นมาเดินเล่นไงครับมากินลมชมวิวมาถ่ายรูปอ่ะนะสวยสวย เพื่อน สองฝั่งเลยแต่ฝั่งนู้นผมไม่ได้ขึ้นไปฝั่งนู้นไงผมขึ้นทางฝั่งนี้ไงมันถนัดฝั่งนี้ ก็ไม่มีอะไรครับพาเพื่อนมาเดินเล่นนะครับชิวๆกินลมชมวิวนะครับ บรรยากาศมันดีนะวันนี้ นะครับ ก็นี่นะฮะให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ บรรยากาศสวยๆเนี่ยเอเชียทีคนะครับ ตรงนี้เอเชียทีคเนี่ยเนี่ยนะครับ ตรงนี้เอเชียทีคนะครับ อ่า ตรงเนี้ยน่าจะเป็นโค้งน้ำไอคอนนะตรงนู้นอ่ะ ตรงตึกเยอะๆนู่นนะครับเป็นไอคอนไอคอนสยามนะครับเพื่อน สังเกตในคลองนะครับยังมีเรือสัญจรไปมาปกตินะครับ และถ้าใครไม่รู้นะไอสะพานพุทธเนี่ยนะไอที่มันเป็นเหล็กเนี่ยนะครับเพื่อน คือมันเปิดได้นะครับมันเปิดได้ เปิดได้ครับ ไปไปครับเพื่อนไปกันแบบนี้แหละครับ ไปกันแบบซูมๆเนี่ยแหละครับ เห็นชัดดี มาเลยยาวมาพอดีเลย ฮะ ไอเรือเมนี่ไอลำพวกนี้ใช้เครื่องไอ้นี่เนี่ยเครื่องสิบล้อนะเครื่องฮีโน่ โอ้มันแรงเอาเรื่อง นี่นะครับ จุดที่จะเปิดสะพานก็คือจุดตรงนี้ครับตรงเหล็กเนี่ยตรงช่วงกลางสะพานเนี่ยครับเขาจะเปิด เปิดยกขึ้นเลยสองฝั่งแอดแอด นะครับเพื่อให้เรือลำใหญ่ๆอ่ะช่วงน้ำขึ้นอะไรเงี้ยมัน ต้องจำเป็นต้องผ่านนะครับมัน มันลอดไม่ได้อ่ะสะพานมันค่อนข้างไม่สูงเท่าไหร่ นะครับก็ เนี่ยครับพามาดู บรรยากาศบ้านเราครับ กรุงเทพ เมืองสวรรค์นะครับกรุงเทพ มันก็สวยจริงนะครับ ก็สวยจริง ก็สวยในแบบของมันนะครับธรรมชาติมันก็น้อยไปหน่อยมันก็ไม่เหมือนต่างจังหวัดนะครับ แต่มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับวิวอีกแบบหนึ่ง เราอยู่ตรงไหนเราก็ ซึมซับอะไรกับตรงนั้นนะครับตรงที่มันใกล้ๆครับมองเห็นกับความสุขที่มัน ใกล้ตัวเราอะครับมองอะไรให้มันเป็นความสุขมันก็สุขครับ อย่าไปคิดอะไรมากครับเพื่อน หลับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับฝากกันไปด้วยภาพเรือเมล์ครับ ก็ตรงนี้สั่นมากเลยนะรถวิ่งเนี่ยสั่นตึ้งตึ้งตึ้งเลยนะเพราะมันเป็นจุดกลางเนี่ยจุดเปิดเป็นอยู่เงี้ย เนี่ย เนี่ย นะครับเพื่อน เนี่ยคือรอยข้อต่อนะครับเนี่ยรอยข้อต่อ เนี่ยตรงนี้นะครับเขาจะมาเปิดตรงนี้นี่นี่ฮะ เปิดตรงนี้เพื่อให้สะพานมันยกทั้งสองฝั่งครับ นี่นะครับสะพานฝั่งนี้ก็จะยกขึ้นนะครับแอดมา สะพานฝั่งนี้ก็จะยกขึ้นมาครับนี่แอดขึ้นมาครับตรงกลางเนี้ยครับก็ตรงกลางนี้ก็จะให้เรือวิ่งว้าไปนี่ผ่านไปนี่นะครับ เพื่อเอาสินค้าไปเข้าไปลงในพระนครนะครับผม เป็นทางสัญจรในสมัยก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับยังเปิดมั่งเป็นบางครั้งนะครับ แต่เขาก็จะไม่เปิดบ่อยนะครับเพราะว่ารถมันติดพอเปิดรถมันติดเป็นทางครับเขาถึงไม่ค่อยเปิดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมฝากกดติดตามช่องเจ็ดเก้าศูนย์ด้วยครับผม อ่าขอบคุณมากนะครับสำหรับที่รับชมนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ติดตามก็ติดตามหน่อยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ